สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samurai Way หกสิบเก้า ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกอันเร้นลับของซามูไรและนินจาผู้ยิ่งใหญ่แห่งญี่ปุ่น วันนี้ผมมีเรื่องราวของบุคคลในตำนานที่แม้แต่ซามูไรผู้เกรียงไกรยังต้องเอ่ยชื่อด้วยความเกรงขาม เขาคือเงาที่คอยหลบเร้นอยู่ในเงามืด ผู้บงการอยู่เบื้องหลังความวุ่นวายแห่งยุคสงครามเซนโกกุ ผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในสามสุดยอดนินจาแห่งอิงกะ ฟูจิบายะชินางาโตะ ฟูจิบายาชิ นากาโตะ ชื่อนี้อาจไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายเท่าโอดะโนบุนางะ หรือโทโยโทมิฮิเดโยชิ แต่บทบาทและอิทธิพลของเขานั้นหาได้น้อยกว่าไม่ ใครคือชายผู้นี้ เขามาจากไหน และเขาได้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นอย่างไร เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวของยอดนินจาผู้นี้จะทำให้คุณปีนตะลึง เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่ยุคที่แผ่นดินญี่ปุ่นลุกเป็นไฟ ดินแดนที่ซามูไรต่างแย่งชิงอำนาจ และนินจาคือพลังลึกลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืด เขาคือผู้ที่ใช้ปัญญาและความสามารถเฉพาะตัว เพื่อต่อสู้เพื่อสิ่งที่เขาเชื่อ คืออิสรภาพและความยุติธรรม แม้จะต้องแลกมาด้วยการต้องใช้ชีวิต อยู่ภายใต้เงาที่ไม่มีใครเห็น และไม่มีใครรู้จัก เอื้อองค์ราวของฟูจิบายาชิ นากาโตะเริ่มต้นขึ้นในดินแดนที่ใด ชื่อว่าเป็นแหล่งกำเนิดของนินจาที่แข็งแกร่งที่สุดในญี่ปุ่น นั่นคือแคว้นอิงะ ดินแดนที่ถูกโอบล้อมด้วยหุบเขาและป่าลึก ทำให้ที่นี่กลายเป็นฐานที่มั่นอันแข็งแกร่ง เป็นสถานที่ฝึกฝนและหล่อหลอมยอดนินจาที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ และหนึ่งในนั้นคือฟูจิบายาชินากาโตะ ชายผู้ที่รับการยอมรับว่าเป็นผู้ครอบครองความรู้และวิชานี้ นินจาอันลึกซึ้งที่สุด ชีวิตวัยเด็กของฟูจิบายนาชินางาโตะนั้น เต็มไปด้วยการฝึกฝนอันเข้มงวดตั้งแต่เยาว์วัย เขาได้ซึมซับวิชานินจาจากตระกูลฟูจิบายนาชิ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามตระกูลหลักของนินจาอิงกะ ร่วมกับโมโมจิและฮัตโตริ การฝึกฝนของนินจาไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงการต่อสู้ด้วยอาวุธ แต่ยังรวมถึงความรู้ด้านการแพทย์ การวางแผนกลยุทธ์ การปลอมตัว การจารกรรม และก็การเอาชีวิตรอดในทุกสถานการณ์ ลองจินตนาการถึงเด็กหนุ่มที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันโหดร้าย ฝึกฝนความแข็งแกร่งของร่างกายและจิตใจให้เหนือมนุษย์ เขาต้องเรียนรู้ที่จะเคลื่อนไหวอย่างไร้เสียง เหมือนเงามืดที่กลืนไปกับรัตกาล ฝึกฝนการใช้มีดสั้นชูริเคนและอาวุธลับต่างๆ ด้วยความแม่นยำ ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย อันนี้ยังต้องเชี่ยวชาญศิลปะการหายใจและการควบคุมจิตใจ เพื่อเพิ่มพูนความสามารถในการซ่อนตัวและการหลบหนีในช่วงเวลาของการฝึกฝน นางาโตะต้องเผชิญกับบททดสอบอันแสนสาหัส ทั้งสภาพอากาศที่เลวร้าย การอดอาหารอดนอน และการต่อสู้กับสัตว์ป่า เขาเรียนรู้ที่จะอ่านธรรมชาติ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม และใช้ประโยชน์จากทุกสิ่งรอบตัวให้ ตัวการปีนป่ายหน้าผาที่สูงชัน หรือการดำรงชีพด้วยพืชสมุนไพรในป่าลึก ความมุ่งมั่นและวินัยอันแข็งแกร่งของเขาทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำและผู้เชี่ยวชาญด้านวิชานินจา ที่ได้รับการยอมรับจากทุกคนในแคว้นอิงะ ด้วยทักษะที่เหนือชั้นและจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ ทำให้เขากลายเป็นที่พึ่งของเหล่านินจา ในยามที่บ้านเกิดถูกคุกคาม ซึ่งในเวลานั้นยังคงเป็นดินแดนที่ยังคงรักษาอิสรภาพจากไดเมียวผู้ทรงอำนาจ ฟูจิบายาชินางาโตะไม่ได้เป็นเพียงยอดนักรบ แต่เขายังเป็นผู้รวบรวมและบันทึกความรู้ทางนินจาที่สำคัญที่สุดเชี่ยวหนึ่ง นั่นคือบันไดเซนไก แปนเซนชุไก หรือสิบลมหายใจแห่งสายลมและน้ำ หนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนคัมภีร์ของนินจาที่รวบรวมศาสตร์วิชาต่างๆ ตั้งแต่กลยุทธ์การรบ การจารกรรม การหลบหนี การเอาชีวิตรอด การแพทย์ไปจนถึงปรัชญาและจิตวิทยาที่จำเป็นสำหรับนินจา ลองนึกภาพสมบัติทางปัญญาที่ถูกส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น ถูกบันทึกและจัดระเบียบอย่างเป็นระบบ โดยชายคนเดียว นี่ไม่ใช่แค่ตำราวิชาการ แต่เป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ ที่ทำให้เราเข้าใจถึงวิถีชีวิต แนวคิด และหลักปฏิบัติของนินจาอย่างแท้จริง บันไดเซนไกไม่ใช่แค่การสอนวิธีฆ่าหรือทำลาย แต่ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญ อันของปัญญา ความรอบคอบ และการรู้จักใช้สถานการณ์ให้เป็นประโยชน์ เนื้อหาในบันไดเซนไกนั้น ละเอียดลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อ ตั้งแต่การเลือกใช้อาวุธให้เหมาะสมกับสถานการณ์ การปลอมตัวที่แนบเนียนจนไม่มีใครจับได้ ไปจนถึงการสร้างระเบิดควัน หรือวางกับดักอย่างแยบยล นอกจากนี้ยังรวมถึงการฝึกฝนจิตใจให้สงบนิ่ง ไม่หวั่นไหวต่อความกลัวหรือ ความตาย ฟูจิบะอนุรักษ์ความรู้เหล่านี้ไว้เพื่อให้เหล่านินจารุ่นหลังได้ศึกษา และนำไปปรับใช้ในภารกิจของตนเอง การมีอยู่ของบันไดเซนไกทำให้เขากลายเป็นเหมือนห้องสมุดเคลื่อนที่ เป็นผู้รู้แจ้งแห่งศาสตร์นินจาที่สำคัญ กว่านั้น เขาสามารถใช้ความรู้อันมหาศาลนี้เป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการปกป้องอิสรภาพของแคว้นอิงะจากอำนาจที่กำลังคืบคลานเข้าอามา ยุคเซนโกกุเป็นยุคแห่งความวุ่นวาย เมื่อไดเมียวผู้ยิ่งใหญ่อย่างโอดะโนบุนางะเริ่มรวบรวมอำนาจ และขยายอาณาเขตแคว้นอิงะ ซึ่งเป็นดินแดนแห่งอิสรภาพของนินจา ก็กลายเป็นเป้าหมายที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ โนบุนางะไม่พอใจที่อิงะไม่ยอมซิโลราบ จึงส่งกองทัพเข้ามารุกราน ซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์ที่รู้จักกันในชื่อ สงครามนินจาอิงะ เทนชิกาโนรันในครับ แรกนั้นกองทัพของโนบุนางะต้องพ่ายแพ้ให้กับกลยุทธ์อันชาญฉลาดของนินจาอิงะ ซึ่งนำโดยฟูจิบายะชินางาโตะและผู้นำนินจาคนอื่น นินจาอิงะใช้การสงครามแบบกองโจร การซุ่มโจมตี การวางกับดัก และการสร้างความสับสนให้แก่ศัตรู ทำให้กองทัพขนาดใหญ่ของโนบุนางะต้องประสบความสูญเสียอย่างหนัก ลองนึกภาพทหารซามูไรนับหมื่นที่ต้องหลงทางในป่าลึก กะถูกโจมตีจากเงามืดโดยศัตรูที่มองไม่เห็น ถูกรบกวนด้วยเสียงประหลาด และกับดักที่คาดไม่ถึง นี่คือสงครามที่ไม่เคยมีมาก่อน เป็นสงครามที่อาศัยความสามารถในการปรับตัวและการเอาตัวรอดมากกว่ากำลังพล ฟูจิบายะชินางาโตะคือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ เขาคือมันสมองที่วางแผนกลยุทธ์ต่างๆ ใช้ความรู้จากบันไดเซนไกมาประยุกต์ใช้ในการรบ เขาเส้นทางเสบียงและใช้กลวิธีทางจิตวิทยาเพื่อบั่นทอนขวัญกำลังใจของศัตรู ความพ่ายแพ้ครั้งแรกของโนบุนางะถือเป็นเรื่องอื้อฉาวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สร้างความอับอายให้กับผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ แต่ความแค้นของโนบุนางะนั้นยิ่งใหญ่กว่า เขาไม่ได้ปล่อยให้ความพ่ายแพ้บั่นทอนกำลังใจ แต่กลับยิ่งจุดประกายความโกรธแค้น และหมายที่จะทำลายอิงะให้สิ้นซากแต่โอดะโนบุนางะไม่ยอมแพ้ง่าย ในปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด เขาได้รวบรวมกองทัพขนาดมหึมากกว่า สี่หมื่น นาย นำโดยโอดะโนบุกัตสึ บุตรชายและไดเมียวคนสำคัญอีกหลายคน เพื่อเข้าโจมตีแคว้นอิงะอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่เพียงแค่ต้องการยึดครอง แต่ต้องการทำลายล้างดินแดนแห่งนี้ให้สิ้นซากเพื่อลบคำสบประมาทนินจาอิงะ ภายใต้การนำของฟูจิบายะชินางาโตะและผงนูนำคนอื่นๆต้องเผชิญกับกองทัพที่เหนือกว่า ทั้งจำนวนและอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างไม่เคยมีมาก่อน พวกเขาพยายามต่อสู้ด้วยทุกวิถีทาง ใช้ภูมิประเทศที่เป็นภูเขาและป่าลึกเป็นปราการ ใช้ปราสาทเล็กๆเป็นฐานที่มั่น และใช้กลยุทธ์แบบกองโจรเข้าสกัดกั้น แต่กำลังของฝ่ายศัตรูนั้นมากเกินไป หลายหมู่บ้านถูกเผาทำลาย นินจาและชาวบ้านจำนวนมากต้องเสียเยชีวิตลงอย่างอนาถ แม้จะมีความสามารถและกลยุทธ์อันชาญฉลาดของฟูจิบายะชินางาโตะ แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับกองทัพขนาดมหึมาที่มุ่งมั่นจะทำลายล้างนินจาอิงะ ก็ไม่อาจต้านทานได้ ทั้งหมดนี่คือช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของแคว้นอิงะ เป็นการต่อสู้ที่สิ้นหวังเพื่อปกป้องอิสรภาพและวิถีชีวิตของตนเอง ปราสาทหลายแห่งถูกยึดครองและเผาทำลาย สู้ลึกเพื่อวางแผนการต่อสู้ครั้งสุดท้าย หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือการรักษาชีวิตของเหล่านินจาที่เหลือรอด และส่งต่อวิชาให้คงอยู่ต่อไป นี่คือช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจครั้งสำคัญ เป็นการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์นินจาแห่งอิงะ แม้จะเผชิญกับความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ ฟูจิบายะชินางาโตะโอไม่เคยหมดหวัง ในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด เขาต้องตัดสินใจครั้งสำคัญเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์นินจาอิงะไว้ เขาได้นำเหล่านินจาที่เหลือรอด หลบหนีออกจากแคว้นอินะที่กำลังลุกเป็นไฟ กระจัดกระจายไปทั่วญี่ปุ่น เพื่อรอคอยโอกาสที่จะกลับมาต่อสู้เพื่ออิสรภาพอีกครั้ง นี่ไม่ใช่การยอมแพ้ อ๋อเป็นการถอยเพื่อรุก นินจาต้องรู้จักปรับตัว และรอคอยเวลาที่เหมาะสมเสมอ การกระทำของนางาโตะแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ ในฐานะผู้นำ เขาไม่ได้คิดถึงแต่ชีวิตของตนเอง แต่คิดถึงอนาคตของทุกคนในแคว้นอิงะ ที่ยังคงมีชีวิตรอด การหลบหนีนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาต้องเดินทางอย่างลับๆ ล่อๆ หลบเลี่ยงการถูกจับกุมจากทหารของโน อุนางะที่คอยตามล่านินจาบางคน ต้องปลอมตัวเป็นพ่อค้า พระ หรือชาวนา เพื่อซ่อนเร้นตัวตน และรอคอยสัญญาณจากผู้นำของพวกเขา นางาโตะรู้ดีว่า ความรู้และวิชาของนินจานั้น มีคุณค่าเกินกว่าจะปล่อยให้สูญหายไป พร้อมกับความพ่ายแพ้ในสงคราม เขาจึงได้ใช้ช่วงเวลาแห่งการลี้ภัยนี้ ในการส่งต่อความรู้จากบันไดเซนไกให้กับนินจารุ่นใหม่ เป็นการปลูกฝัง มันเชื่อมั่นว่า ตราบใดที่วิชานินจายังคงอยู่ ตราบนั้นจิตวิญญาณแห่งอิงะก็จะไม่มีวันตาย การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเอาชีวิตรอด แต่เป็นการวางรากฐานสำหรับการกลับมาของเหล่านินจาในอนาคต เป็นการรักษาแสงสว่างแห่งความหวังไว้ ในยุคสมัยที่มืดมิดที่สุด หลังจากการเสียชีวิตของโอดาโนบุนากะ ซึ่งถูกลอบสังหารโดยอาเคจิมิตสึฮิเดะ สถานการณ์ทางการเมืองของญี่ปุ่นก็พลิกผันอีกครั้ง นี่เป็นโอกาสสำหรับนินจาอิงะที่จะกลับมามีบทบาทอีกครั้ง ในช่วงเวลานี้โทกุกาวะอิเอยาสุ หนึ่งในไดเมียวผู้ทรงอำนาจ และอดีตพันธมิตรของโนบุนากะ ได้เริ่มสร้างอำนาจขึ้นมาฟูจิบายาชินางาโปะ ซึ่งยังคงเป็นผู้นำทา จิตวิญญาณของนินจาอิงะได้ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับอิเอยาสุ นี่ไม่ใช่การยอมแพ้ต่ออำนาจ แต่เป็นการใช้ปัญญาและความสามารถของนินจา เพื่อสร้างความสมดุลในยุคสมัยที่กำลังเปลี่ยนไป ลองนึกภาพถึงการเจรจาอย่างลับๆ ระหว่างยอดนินจาผู้หลบเร้นกับไดเมียวผู้ทรงอิทธิพล การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันวางแผนกลยุทธ์ที่สามารถพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ได้ ฟูจิบายาชินางาโตะ ได้นำความรู้และประสบการณ์จากการเป็นนินจามาใช้อย่างเต็มที่ในการสนับสนุนอิเอยาสุ เขาจัดตั้งเครือข่ายข่าวกรอง ส่งนินจาออกไปสืบความลับของศัตรู และทำการจารกรรมข้อมูลสำคัญ ที่ช่วยให้อิเอยาสุได้เปรียบในการต่อสู้เพื่อรวบรวมแผ่นดิน เขาเป็นเหมือนเงาที่คอยให้การตัดสินใจครั้งนี้ของนานาโตะพิสูจน์ให้เห็นถึงวิสัยทัศน์กว้างไกลของเขา เขาตระหนักดีว่าการจะรักษาอิสรภาพของนินจาไว้ได้จำเป็นต้องมีพันธมิตรที่แข็งแกร่ง และอิเอยาสึคือผู้ที่สามารถนำพาญี่ปุ่นไปสู่ยุคแห่งความสงบสุขได้ นี่คือบทบาทใหม่ของฟูจิบายาชิ นางาโตะ จากผู้นำในการต่อสู้ภาคสนาม สู่ผู้วางกลยุทธ์และผู้บงการอยู่เบื้องหลัง ฟูจิบายาชิ นางาโตะและนินจาอิงะได้มีส่วนสำคัญในการก่อตั้งรัฐบาลโชกุนโทกุกาวะ ซึ่งเป็นยุคที่ญี่ปุ่นเข้าสู่ความสงบสุขยาวนานกว่า สองร้อยห้าสิบ ปี แม้ว่าบทบาทของนินจาจะลดลงเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป แต่ความรู้และภูมิปัญญาที่ฟูจิบายาชิ นางาโตะได้รวบรวมไว้ในบันไดเซนไก ก็ยังคงถูกส่งต่อและศึกษามาจนถึงปัจจุบัน บันไดเซนไกไม่เพียงแต่เป็นตำราทางยุทธวิธี แต่ยังเป็นบันทึกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่า ที่เผยให้เห็นถึงปรัชญาและจิตวิญญาณของนินจาอย่างแท้จริง มรดกของฟูจิบายาชิ นางาโตะไม่ได้อยู่ที่ชัยชนะในสนามรบ แต่อยู่ที่การรักษาความรู้และวิถีแห่งนินจาให้คงอยู่รอดจากยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เขาเป็นผู้ที่เชื่อมั่นในการรักษาเอกลักษณ์และอิสรภาพของตนเองแม้แต่ตอนเมื่อเผชิญหน้ากับอำนาจที่เหนือกว่า การกระทำของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เหล่านินจาและคนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการใช้ปัญญา ความอดทน และความมุ่งมั่นในการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ตนเชื่อ แม้ในยุคปัจจุบัน นินจาก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับ ความแข็งแกร่ง และการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องราวและมรดกที่ ฟูในเงามืด แต่ทิ้งร่องรอยแห่งอิทธิพลที่สว่างไสวในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ทำให้เราได้เห็นว่า แม้จะไม่มีชื่อเสียงโด่งดังเท่าซามูไรผู้ยิ่งใหญ่ แต่บทบาทของเขานั้นก็สำคัญไม่แพ้กัน แม้ว่าชีวิตของฟูจิบายาชิ นางาโตะอาจไม่ได้ถูกจารึกไว้อย่างเด่นชัดในประวัติศาสตร์กระแสหลัก เท่ากับไดเมียวผู้ยิ่งใหญ่ แต่เรื่องราวของเขาได้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนมากมายในปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์นินจาอิงาริวในเมืองอิงะ จังหวัดมิเอะ ประเทศญี่ปุ่น ยังคงเป็นสถานที่ที่จัดแสดงวิถีชีวิต อาวุธ และเทคนิคของนินจาโดยมีบันไดเซนไก ซึ่งเป็นผลงานสำคัญของฟูจิบายาชิ นางาโตะ เป็นหัวใจสำคัญในการจัดแสดงที่นั่น คุณจะได้สัมผัสกับเรื่องราวของนินจาอิงะอย่างใกล้ชิด ได้เห็นถึงความเฉลียวฉลาด ความแข็งแกร่ง และความมุ่งมั่นของพวกเขา การได้เรียนรู้เรื่องราวของฟูจิบายาชิ นางาโตะทำให้เราตระหนักว่าฮีโร่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในแสงสว่างเสมอไป ครั้งผู้ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังในเงามืดก็สามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ต่อประวัติศาสตร์และสังคมได้ไม่แพ้กัน ฟูจิบายาชิ นางาโตะคือตัวอย่างของนักรบผู้ใช้ปัญญามากกว่ากำลัง คือผู้ที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและอิสรภาพของแคว้นอิงะ แม้จะต้องแลกมาด้วยการต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เงาที่ไม่มีใครเห็น และไม่มีใครรู้จัก เรื่องราวของเอ ขาเป็นเครื่องยืนยันว่าการรักษาความรู้ วัฒนธรรม และจิตวิญญาณของ สิ่งเองไว้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าชื่อเสียง หรืออำนาจชั่วคราวใด ๆ เขาคือสัญลักษณ์ของความภาคเพียร ความลับ และความทุ่มเทเพื่ออุดมการณ์ เรื่องราวของฟูจิบายาชิ นากาโตะ ยอดนินจาผู้เป็นตำนานแห่งอินะ ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความยุติธรรมและอิสรภาพนั้น แม้จะต้องผ่านบททดสอบที่โหดร้ายเพียงใด ก็ยังคงเป็นสิ่งที่มีค่าควรแก่การต่อสู้ ฟูจิบายาชิ นางาโตะอาจจะไม่ได้สู้เพื่อชัยชนะในสงครามทุกครั้ง แต่เขาได้สู้เพื่อรักษามรดกทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของนินจาไว้ ซึ่งนั่นคืออาชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนกว่าสิ่งอื่นใด เขาคือผู้ที่เลือกเส้นทางที่ยากลำบาก คือผู้ที่ยอมเสียสละเพื่อส่วนรวม และคือผู้ที่ใช้ปัญญาและความสามารถเฉพาะตัว เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง เรื่องราวของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนได้เรียนรู้ว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใด เราก็สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ เพื่อสิ่งที่ถูกต้องได้เสมอ และการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนั้น อาจไม่จำเป็นต้องใช้กำลังเสมอไป แต่อาจใช้ปัญญา ความอดทนและความมุ่งมั่นที่ไม่มีวันสิ้นสุด สุดท้ายนี้ ผมขอฝากข้อคิดที่ว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและอำนาจ การยืนหยัดเพื่อหลักการและความถูกต้องของตนเองนั้น คือชัยชนะที่แท้จริง และนั่นคือสิ่งที่ฟูจิบายาชิ นางาโตะได้แสดงให้เราเห็นมาตลอดชีวิต นิดของเขา ถ้าคุณชอบเรื่องราวของยอดนินจาและซามูไรแบบกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Samurai Way หกสิบเก้า ของเราไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสุดเข้มข้น ที่จะมาไขปริศนาแห่งประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นในตอนต่อๆไป หรือถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของฟูจิบายาชิ นางาโตะ หรืออยากให้เราเล่าเรื่องของใครเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ